หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
<laughs> ปิ้งไก่ดีกว่าปิ้งไก่ปิ้งไก่
เอ๊หม้อหายไปไหนนะหม้อไปไหนหม้อเอาโอ้จะเอาหม้อไปปรุงยาหน่อย
โอ้ยไก่หอม
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้นูบ
ฮะอะไรเพื่ออะไร
นี่แกเอาหม้อปรุงยามา เฮ้ยนี่ต้มไก่อะปิ้งไก่อะ
เฮ้ย ต้มไก่
ต้มตอนแรกย่างไก่ฮะเฮ้ยเอาคืนมาไว้นุ๊บ
เฮ้ยนะเพื่อนยืมหน่อยยืมหน่อย
ยืมบ้าอะไรจะไปปรุงยากับลุงสมิธ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันเอาของไก่ก่อนไก่มีค่ามากเลยนะ
โหนี่แสดงว่าไก่เนี่ยมีค่ามากกว่าตูใช่ไหมนุ๊บ
ใช่
โอ้ยโอ้โหนี่ตูมีค่าน้อยกว่าหม้อไก่แกเนี่ย
แน่นอนนะ เอาล่ะก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่องเรามาถามคำถามดีกว่า
คำถามอะไรฮะคำถามหม้อนี้ดีกว่าตูเหรอ
ไม่ใช่เว้ยคำถามก็คือตัวละครใน1 บาทถ้า1 ล้านบาทอะไรภาคยากที่สุด
อะไรภาคยากสุดเหรอมีอะไรบ้างอ่ะ
ใครอยากรู้ครับผมคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นคำถามนะครับคอมเมนต์ได้เลยครับ
ใช่คำถามแต่ว่าภาคแกก็ยากเหมือนกันนะรู้ไหม
มันยากยังไงเสียงโง่จะพากง่ายใช่ไหมทุกคน
ใช่ไหมทุกคนบ้าอะไรเอาจะยากนะ
เฮ้ยไอ้เอิร์ธพูดมากอ่ะไปเอาน้ำมาดิ
น้ำเหรอได้เลยฮะเอามาทำอะไรนะนุ๊บทำอะไร
ก็มาต้มไก่ต้มไก่ไง
ต้มไก่อาเคน้ำเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาอะไรนุ๊บพูดมากนุ๊บอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันน้ำคลองหน้าบ้านฉันเอาตีนจุ่มวันเลยตีน
เดี๋ยว นี่ก็ตีนจุ่มวันเลยเนี่ย
มีน้ำมันเขียวอือเลยอ๋อไม่ใช่นะเอาล่ะไปเอาน้ำที่บ่อน้ำนี่
อ๋อน้ำที่บ่อน้ำเหรอเอาได้แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ตรงใจกลางหมู่บ้านมั้งโอเคเดี๋ยวน้ำทะเลมาเอ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันไก่เค็ม
โอ้โหเรื่องมากเลยนุ๊บจะกินไก่ทั้งทีมันจะไปยากอะไรนุ๊บก็แค่เอาน้ำใส่ต้มแล้วก็กินทั้งเลย
นายไม่เข้าใจศิลปะการทำอาหารนะเพื่อนนะไปเอาน้ำจากบ่อน้ำมาเลยนี่เร็วๆเร็ว
โอเค เฮ้ยตัวละครในภาคยากสุดในเรื่องเลยเฮ้ยไอ้นุ๊บจะภาคยากสุดเนี่ยแต่ช่างเถอะแต่ว่าบ่อน้ำอะไรอะอยู่ไหนนุ๊บ
เฮ้ยอย่าหาเจอนะ
เอาตรงไหนอะน้ำบ่อน้ำโอ้ขโมยน้ำนะ เอาน้ำแล้วก็ไอ้นุ๊บคงได้กินไก่ที่แกงนุ๊บแต่ฉันเลยรักเพื่อนนะเฮ้ย เอ้ย ใครมาสร้างตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ ใครมาสร้างตรงนี้ฮะเฮ้ย นั่นเด้โอ้ เฮ้ยมันบ่อน้ำไม่นะว้าว โอ้คิดนี่แน่เอาไปให้นูบเฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างเหมือนมีอะไรอย่างเหลือตาฝาดไปเฮ้ย ต้องตาฝาดแน่ๆเลยเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างล่างกันนะเฮ้ยน่าสนใจเลยแต่ว่า เอาน้ำไปให้นูบก่อนจะได้ไปต้มไก่
ไก่จ๋าพี่มาแล้วจ้ะใส่เร็วๆ
โอเคเลย ใส่นะ ฮึบเนี่ย
โอ้โหเอาละไก่ลูกพ่อ เดี๋ยวเราก็ไปไก่ต้มนะ <laughs> ไก่ต้มมาเลย เดี๋ยวไปนะไปไหนเพื่อนน่าไปเวลาแป๊บนึงธุระอะไรวะ เอาละอันนี้ปิดทองเรียบร้อยแล้วปึ๊บ แต่ว่าเหมือนข้างล่างเหมือนอะไรเห็นทองเลยอะไรลงทองเพื่อนอ๋อเปล่าเอ้ยนุ๊บเห็นพี่เอกปะพี่เอกเหรอ อยู่ที่ตัวมั้งเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะไหนเอามานี่มานี่เอาไปทำอะไรเพื่อนบอกมานะเพื่อนนะเอาไปขุดเหมืองมั้งถามอะไรแปลกๆพี่เอกก็ต้องไปขุดเหมืองสิอ๋อหนูจะไปปล้นเพชรไม่ใช่ปล้นเพชรด้วยเอาละเอาเพชรมากระดาษเซาเซียงเลย อันนี้เพื่อนรับไปโอเคขอบคุณมากเลยนุ๊บนี่พี่เอ็กเอาละเดี๋ยวมาแล้วนะโชคดีเอาละกินไก่รอดีกว่า <laughs> กินไก่รอเลยเอาละทีนี้ในบ่อน้ำเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่มานานแต่ไม่มีใครมาใช้เลยเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างเลยแสงไปบอกทองแน่เลยเอาละ ตัวเราไม่ได้อาบน้ำมากี่วันเนี่ยโอ้โหลงไปที ตัวเหม็นน่าดูเอาล่ะกันใจ1 2เฮ้ย เฮ้ยมืดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย ใต้บ่อน้ำมีอะไรเนี่ยเฮ้ย มันมีอะไรเนี่ยเฮ้ยอู้บล็อกทองแต่ว่าไม่ใช่ดิแต่ว่า ใครอะเฮ้ยมีสมุดด้วยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ย ไหนดูดิ ในนี้มีกับดักอย่าเข้ามาเอ้า ผมเข้ามาแล้วเดี๋ยวเฮ้ย จะขึ้นยังไงอะถ้าเราทุบนี่ก็เราหายใจไม่ออกตายแล้วเลยทำไงเนี่ยโหโถเอ้ยแต่ว่า มันมีทองให้เราเก็บเอาละวะอย่างนั้นเราก็ได้มีเงินก่อนตายแล้วดิ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ยแค่เห็นสังเกตว่ามีบล็อกทองเองแต่ว่ามีของไหมอุ้ย จะมาดีใจอะไรเนี่ยดีใจอะไรโอ้ได้ทองก็จริงโอ้เยอะมากเลยโอ้โหใช้วันนี้คือใช้หมดเนี่ย โอ้ยดูเต็มปึ๊ดเลยเต็มตัวโอ้แต่ว่านะ ขึ้นยังไงอะ เวลาเราเอาความตายเป็นคนนี้เนี่ยไม่ เราอุตส่าห์ไปเอาน้ำให้นูบมา เราก็มีนี่แล้วคุณหินขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ มันขึ้นยังไงอะถ้าทุบมันจะน้ำท่วมแล้วตายหมดเลย โอ้ยยากจังเลย เอาวะตอนนั้นเราก็มีทองก่อนตายดิอึ๊บ โอ้ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเฮ้ย what น้ำยาจำบูทอุ้ย โดดสูงเหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะ ลุงคนนี้ไม่รู้เลยว่า แต่เวลาลุงนะผมมันใช้วิธีลุงไงลุงผมจะเอาทองที่ใช้ลุงไงลุงขอบ้านลุงเอาละยาวกระโดดขันได้เชียว เอ้ยเอานะอิทาดาคิมา อะไรจาบุตโอ้โห โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยสูงจริงโอ้ยสูงจริงสูงจริงสูงจริงโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยสูงมากสูงมากจริงโอ้ยอยากโดดจะโดด โอ้ยโดดโดดโดดโอ้ย โดดทีนี้แบบโห โดดทีเดียวแบบขึ้นฟ้าเลยมีผลทั้งสองที ไอ้เอิร์ธไปไหนมาวะเอิร์ธเอ้ยมึงขอดำน้ำเลยโอ้โดดอีกโดดเอ้ยโดดโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเป็นตายเฮ้ย มันกระโดดเป็นกระต่ายว่ะเมื่อกี้อะไรกระโดดกระโดดวะ ไก่ไอ้ที่เพื่อนกินเปล่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมานึงมานึงโอเคเดี๋ยวมากันนะเป็นไหนของแกวะ วัววัวไหนลูกพ่อต้องการวัว ขอวัวสักอันตัวหน่อยอุ้ยโอเคโดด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 โอ้มีแต่แกะ ไม่มีวัวเลยวัวไหนลูกพ่อพ่อต้องการวัว ไม่มีวัวเลยโอ้โห โอเคต้องทำใจมันหมดเวลาใช่ไหมโอ้ย โดดดึงๆมันก็ตายแล้วโอ้ย โอเค เอาละทีนี้อุ้ย ประ ตอนนี้เราต้องเก็บเงินไว้ใน part หน้า part หน้าจะมีเงินใช้คนบอกเงินจนเหลือเกินจนมากมาย เฮ้ยเอาล่ะไปให้ลุงสมิธค้นคว้ายาดีกว่านะ ลุงสมิธนี่คือยาซุปเปอร์กระโดดกระโดดดาวอังคารนะ <laughs> แต่ว่า โดดแล้วเหรอโดดก็ได้โอ้โห โดดแล้วปุ๊บ โอเครอดฮะ ลุงสมิธลุงสมิธโอ้ยว่ายังไงหลานเอ้ย สวัสดีครับลุงนี่ลุงผมมีน้ำยาพิเศษลุงเฮ้ยน้ำยาอะไรอะฮะ มันคือน้ำยาที่กระโดดฟึ่มไปยังดาวอังคารโอ้จริงเหรอโอ้ยเอ้ยไหนไหนไหนดูดิ นี่ลุงผมโดดดึงปุ๊บต้มโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยติดหัวเลยโอ้ติดหัวเลยแต่ว่าอุ้ย อะ เดี๋ยวลุง เดี๋ยวลุงอ๋อว่ายังไงอะ แล้วทำไมลุงมีบ่อน้ำอยู่ที่บ้านลุง พอดีว่า หลานไม่เข้าใจ faction อะไรลุงนะคือเวลาเราตีดาบเนี่ยเห็นดาบไหมอ๋อดาบตรงนี้เหรอ ดาบกับดาบแบบความมืดเอ้ยดาบซ้ำเอ้ยดาบซ้ำผมขอกันเอ้ยดาบลุงนะ ลุงขอลุง ในการทำดาบเนี่ยเราต้องใช้น้ำในการดับความร้อนนะ แล้วไม่ลุงใช้เพชรลุงเพชรมันเย็นดี ตะการไหนลุงเพชรมันเย็นมันคือยังไงมันเป็นแร่แล้วมันแบบเย็นงี้เหรอทำไมลุงไม่ใช่เหล็กอะวะ เหล็กมันง่ายไปลุงรวยนะต้องใช้เพชรโอ้ยเลยโอ้แต่อันนี้คือแบบมีพลังใช่ไหมใช่นั่นนะดาบโลกดาบไฟดาบเบรสมันต้องใช้น้ำในการดับเพื่อคุมมันอยู่นะโอ้โหคุมดีนะว่าแต่ลุงว่ายังไง ลุงข้างล่างมีอะไรลุงข้างล่างนี่ลุง ข้างล่างแล้วมีอะไรวะไม่รู้ว่าลุงคือมันมีอะไรอะว่า หรือว่าลุงเอาดาบไปจุ่มในน้ำบ่อน้ำเลยอ๋อใช่ถูกต้องลุงเอาดาบไปจุ่มในบ่อน้ำจุ่มในบ่อน้ำเลยลุงโอ้โหแต่บอกนะว่า
อย่าบอกนะว่าพลังที่อยู่ในดาบเนี่ยซึมไปอยู่ในใต้ดินแล้วมันเกิดสิ่งนั้นมาอู้เฮ้ยจริงเหรอหลานในหลานไปเอาไว้ลุงดิฮะ ผมไปแล้วไอ้ลุงน่านะถามเพื่อนลุงนะ โอ้โหลุงนะงั้นผมขอยืมดาบลุงไม่ได้ทำไมลุงเอาดาบซ้อนลงไปไหมอ๋อทำไปก็ได้โอเคลุง แล้วถ้าผมไม่รอดลุง เอ้ยหลานต้องรอดหลานเก่ง เก่งอะไรอะลุงเอาล่ะดูซิว่าข้างในบ่อน้ำเพชรลุงสมิธจะเป็นยังไงเอาละคนกดไลค์ด้วยไปละปุ๊บ โอ้ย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 อะไรจุกก่อนไม่โอ้ยก่อนเฮ้ยโอคาระเหรอโอคาระอุ้ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยโอ้ยมันเกิดจากสมิธแน่ๆเลยอุ้ยนี่ ลุงสมิธทำแบบนี้ใช่ไหมลุงสมิธโอ้โห แร่ใส่ลุงไม่เกิดเป็นอย่างนี้นะโอ้ยมันเกิดอย่างนี้เหรอ แร่ใส่ลุง24 เม็ดโอ้ยขอบคุณครับเลยนะ นี่ลุงใช้เพชรขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหแล้วมันเกิดเป็นแร่ใส่ลุง <laughs> นี่ดาบของลุงนี่มันมีพลังขนาดนี้เนี่ยทำให้เกิดแร่ใส่ลุงแต่ว่าโอ้โห อะไรอะ what Wither ดาบสายลุงอุ้ย ว้าวดาบอย่างเท่เลยอันนี้ต่อไปอู้เพชรสายลุงเหรอไหนลองนะ ขุดดิ โอ้โอ้ ขุดช้างเลยอะขุดช้างมาก ใหญ่ระเบิดตาตุ้มปุ้มวู้ฮู้จอดเลย ว้ามันแจ่มอย่างนี้เองโอ้อะไรเนี่ยลูกแก้ว ลูกแก้วแล้วก็อีกแค่นี้เหรอโอ้โหแต่เยอะมากเลยโอ้ยขุดขุด ขุดโอ้ ถ้าขุดต้องรอหน่อยแต่ว่าโอ้ นี่คือลุงแบบว่าโอ้ย เอาดาบมาจุ่มทีแรกๆอย่างนี้คุ้มมากเลยลุงคุ้มจริงๆเลยแต่มันขุดช้าลุงขุดช้ามาเลยโอ้แต่ของไม่ค่าไหมแต่ว่าตอนนี้เรามีของมากมาย เอาละเอาไปให้ลุงไปดีกว่าโอเค วิธีการขึ้นก็คือ super jump อย่าเฮ้ยโอ้โห โอ้ยนั่นอะไรวะน่ะซูเปอร์แมนเหรอไม่ใช่ซูเปอร์แมนลุงผมลุงเองลุงผมเอิร์ธเองอ๋อว่าไงล่ะหลาน ว่าไงอะไรลุงผมเอาให้ลุงนี่ลุงนี่ลุงแร่สายลุงลุงดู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  ดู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 ลุงทำไมมันแปลกๆอะแปลกๆอะไรโอ้ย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  โอ้ยนี่จะขังลุงหรือไงอะไม่ได้ขังลุงแต่ผมให้นี่ลุงนะเฮ้ยเอามาเลยไม่ให้ลุงแบลลุงโอ้ยเอามาได้หลานนะเว้ยด้วยฮีของฟรีโอ้โหโดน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 แช่หุยเดี๋ยวเรา Wither ดิมันจะขนาดนี้เชียว มันคืออะไรอะไม้ชิตังเมโป้งป้องรวยเงี้ยชิตังเมโป้งรวยโอ้โห โอ้ยโอ้ยสุดยอดโอ้ยโอ้ยโอ้โห ยอดจังเลยแม่เนี่ยเลยบ่อน้ำลุงสมิธ โคตรดีโอ้ย วันหลังเนี่ยไปบ่อยๆเลย โอ้โห